ดราม่าระอุทั่วโซเชียล แจ็กแปปโฮปีนหลังคารถเต้นกลางญี่ปุ่น ถูกสื่อท้องถิ่นถล่มแรง ภรรยาเผยเตือนแล้วแต่ไม่ฟังจนเกิดเรื่องใหญ่ระดับประเทศ ในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา ประเด็นร้อนที่สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วทั้งโซเชียลไทยและญี่ปุ่น ก็คือกรณีของแจ็กแปปโฮอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของไทย ที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนบนทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะบน YouTube หรือ Facebook ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เจ้าตัวสร้างชื่อเสียงจากคอนเทนต์สายตลก สายเคลียร์และคอนเทนต์ที่เน้นสร้างความสนุกสนานให้ผู้ชมเสมอ ทว่าการเดินทางไปญี่ปุ่นล่าสุดกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของดราม่าครั้งใหญ่ เมื่อเจ้าตัวตัดสินใจถ่ายคลิปหนึ่งที่ขึ้นไปยืนอยู่บนหลังคารถ พร้อมถอดเสื้อและเต้นอย่างสนุกสนาน โดยมีฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิที่สวยงาม และมีร้านสะดวกซื้อลอสันตั้งอยู่ในเฟรมด้วย คลิปดังกล่าวถูกโพสต์ลงบนโซเชียลของแจ็กแปปโฮเอง พร้อมข้อความที่สื่อให้เห็นถึงความมั่นใจในสไตล์เฉพาะตัว แต่สิ่งที่ตามมาคือเสียงวิจารณ์จำนวนมหาศาลจากผู้ชมทั้งไทยและญี่ปุ่น ซึ่งหลายคนมองว่าการกระทำดังกล่าวเกินกว่าจะแกล้งเล่น